กันไปต่อที่ด่านแม่สอดตอนนี้ก็คุมเข้มเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าไปเจอการระบาดของอหิวาตกโรคเนี่ยหนักมากในพื้นที่เมียนมานะครับตอนนี้มีผู้ป่วยส่งมารักษาตัวที่ไทยเนี่ยสามคนแต่ว่าการทั้งหมดปลอดภัยแล้วนะฮะในขณะที่ชาวบ้านตามแนวชายแดนไทยเมียนมาตอนนี้ตื่นตัวมากต้องป้องกันตามมาตรการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาให้ความรู้เอาไว้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคอหิวาตกโรคแนวชายแดนไทยเมียนมาครับโดยเฉพาะในหมู่บ้านกลุ่มจีนเทาและข้างเคียงในเขตเมืองชเวกกโกจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีการไปตรวจเจอทั้งคนจีนและก็คนเมียนมาเนี่ยกว่าสามร้อยคนติดเชื้ออหิวาตกโรคแล้วก็มีผู้ป่วยติดเชื้ออาการรุนแรงกว่าหกสิบคนนะฮะเสียชีวิตแล้วสองสาธารณสุขชายแดนจังหวัดตากต้องส่งความช่วยเหลือด้านยารักษาโรคไปยังพื้นที่แพร่ระบาดในหมู่บ้านฝั่งจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาจนสถานการณ์เนี่ยดีขึ้นแต่ยังไม่น่าไว้วางใจคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศเฝ้าระวังสกัดโรคตามแนวชายแดนไทยเมียนมาอย่างเข้มข้นเลย
ค่ะและตอนนี้ด่านพรมแดนถาวรแม่สอดแห่งที่หนึ่งที่ติดกับด่านพรมแดนถาวรจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาด่านยังคงเปิดให้บริการตามปกตินะคะก็มีทั้งคนไทยคนเมียนมาข้ามกันไปมาหาสู่กันค้าขายกันอย่างคึกคักอยู่ท่ามกลางมาตรการของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำด่านพรมแดนแม่สอดค่ะก็มีการสแกนหาตัวผู้ป่วยหรือว่ากลุ่มคนต้องสงสัยที่มีอาการเจ็บป่วยอย่างเข้มงวดคือมันมีข้อมูลนะคะพี่พัฒน์คุณผู้ชมบอกว่าที่ที่มีการระบาดเนี่ยมันมีการทิ้งขยะกันเกลื่อนเลย
ครับ อือหือ
สิ่งปฏิกูลต่างๆสิ่งของสกปรกแบบนี้
มันมีพาหะนำโรคนะ
มีการทิ้งใช่ค่ะโดยที่ไม่ถูกสุขลักษณะนะคะดังนั้นจึงต้องมีการตรวจอย่างเข้มงวด โดยพื้นที่ในกลางเมืองแม่สอดจังหวัดตากค่ะเขาก็คัดกรองกลุ่มผู้ป่วยนะคะที่มีอาการเจ็บป่วยอย่างเข้มงวดเหมือนกันในตลาดการค้าชายแดนไทยเมียนมาที่เต็มไปด้วยกลุ่มแรงงานสัญชาติเมียนมาเช้านี้ก็พบว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าต่างตื่นตัวในการป้องกันตัวเองและชุมชนในเขตตลาดสดโดยทุกโซนอาหารก็มีการทำความสะอาดร้านค้าร้านอาหารแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนการป้องกันโรคอย่างเข้มงวดนะคะ
อืมเนี่ยครับเมื่อกี้นี้ก็มีภาพเจ้าหน้าที่ก็ประกาศนะให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าคนที่ซื้อของในตลาดเนี่ยเฝ้าระวังตนเองนะครับด้านนายแพทย์ประเมศว่องวิไลรัตน์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากก็บอกว่าตอนนี้พื้นที่อำเภอแม่สอดตรวจพบผู้ป่วยอหิวาตกโรคสามคนทั้งหมดอาการไม่รุนแรงนะครับคาดว่าติดเชื้อจากญาติที่ข้ามฝั่งมาจากเมียวดีเนี่ยแหละเข้ามาเที่ยวในแม่สอดขณะนี้เหลือพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเพียงคนเดียวนะครับส่วนอีกสองคนคนนึงเนี่ยหายแล้วอีกคนเนี่ยมีอาการเพียงเล็กน้อยก็นอนพักอยู่ที่บ้านโดยมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยเข้าไปดูแลไปฟังเสียงผู้อำนวยการของโรงพยาบาลกันครับ
เราพบผู้ป่วยที่มานอนโรงพยาบาลสองราย อาการไม่รุนแรงนะครับ เป็นผู้ชายหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งเป็นกะเหรี่ยงหนึ่งท่าน แล้วก็เป็นชาวเมียนมาหนึ่งท่าน สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านก็คือฝั่งของประเทศเมียนมานะครับซึ่งทั้งสองท่านก็ไม่มีอาการที่รุนแรงแต่ตรวจพบ ว่าเป็นอหิวาตกโรคจริงหนึ่งท่านเนี่ยให้ยารักษาอยู่สองวันก็กลับบ้านได้เป็นปกติ อีกหนึ่งท่านตอนนี้กำลังนอนโรงพยาบาลได้ไปเยี่ยมอาการก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติและเริ่มมีอาการดีขึ้น นะครับน่าจะปลอดภัย
ดูแผนการรับมือของโรงพยาบาลแม่สอดกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มีแผนโดยเปิดช่องทางพิเศษ เอาเป็นว่าคนไข้ที่มาหน้าโรงพยาบาล
ครับ
แล้วมีการซักถามประวัตินะคะว่าเป็นอะไรมานะคะ
อืม
ถ้าเกิดบอกว่ามีอาการท้องเสีย คุณไปเข้าช่องทางด่วนเลย
ครับ
มีช่องทางด่วนสำหรับคนที่มีอาการท้องเสียโดยเฉพาะนะคะ ส่วนผู้ป่วยในที่มีการแอดมิดค่ะ มีการเตรียมความพร้อมอาคารหอผู้ป่วยพิเศษ โดยจะใช้อาคารผู้ป่วยโควิดเดิม ซึ่งเป็นอาคารขนาดใหญ่แล้วก็ตึกโควิดเดิมเนี้ยมีความพร้อมในการรองรับผู้ป่วยอาการหนักได้ถึง เจ็ดสิบ เตียง ซึ่งมีการวางระบบการจ่ายยา วางระบบการสอบสวนโรคโดยเฉพาะ มีห้องน้ำและอุปกรณ์ทางการแพทย์ วางไว้อย่างเป็นระบบก็น่าจะใช้อาคารนี้ได้นะคะ
อืม ครับส่วนอาคารอื่นๆของโรงพยาบาลครับก็มีมาตรการป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาลนะฮะโดยพ่นยาฆ่าเชื้อทุกแผนกภายในโรงพยาบาลแม่สอดตลอดจนร้านอาหารภายในโรงพยาบาลก็มุ่งเน้นอาหารปรุงสุกสะอาดใหม่สดทุกวันเพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะถึงแม้ว่าคนรอบตัวของเราเนี่ยยังไม่มีใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงแต่ป้องกันตัวไว้ก่อนอย่างน้อยเนี่ยป้องกันโรคอื่นด้วย
อืม ค่ะ ใช่ กินร้อนช้อนกลางนะคะอันนี้ก็ยังใช้ได้ดีสำหรับเรื่องของอาการท้องเสียนะคะ
อืม